สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Nut.67 วันนี้ก็จะพามาดูรถที่เราจะทำไปเกาะช้างกันนะครับ นี่มีหนึ่งคัน อันนี้อีกหนึ่งคัน
ถ่ายด้วยสภาพเลยรถคันแม่ง
และคันนี้ตัวเด็ดสุดครับ เมื่อวานเพิ่งช็อตไป แต่งอีกแล้ว
ไม่ได้หรอ
นี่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 ยินดีนำเสนอเข็มไม้ดูดูดู นี่
นี่เข็มไม้นะ เห็นป่ะไม่รู้นะในกล้อง อ๋อ เข็มเกน้ำมัน
เยอรมันด้วยโอ้เป็นไงอ่ะ
โอ้ ซิ่งจัด เข็มไทยสีเขียว
ซื้อ ซื้อได้ทุกอย่างนะยกเว้นของกระจุกกระจิกอะ
เป็นไงครับ ตอนนี้คุณเป็นไงบ้าง
เครียดครับเหมือนจะบิดแล้วผิด
แต่งทุกอย่างนะ รถเนี่ย
ทำไมมันใส่สวมไม่สุดไปเบิร์ด
อืมเท่าไหร่
ไม่ปลายมันอยู่นี่เราใช้ปลาปลายมันอยู่ตรงปลายท่อสีที่มันสวมใช่ปะ
ใช่ใช่
นี่ครับ วัน
นะตรงนี้
เช้ามืดวันวันที่สิบสามนะ เจอกันเกาะช้าง
เอเนจีมันน้อยอ่ะใส่ใส่เอเนจีเลย
ประมาณนี้เลย คันคันนี้ลูกเท่าไหร่เนี่ยดีมเนี่ย
ลูก มะพร้าว
ลูกมะพร้าว
ก้านมะยม
การมะยม โอเค
มะยมชิดด้วยหวานเจี๊ยบ
ประมาณนี้
เดี๋ยวดูรถแบบเดี๋ยวไปดู
นี่เลยประมาณนี้เลย ลูกมะพร้าวก้านมะยมนะ
มันจะรู้ว่าว่าสตาร์ทรถอะไรสตาร์ท
อันนี้ก็ ลูกห้าสาม นี่สีขาว อันนี้ลูกห้าสาม ส่วนคันเขียวอ่ะคันเขียวลูกอะไรครับ
ห้าสี่ห้าสี่
อ๋อห้าสิบสี่
ลูกไข่มุก
ลูกคลิกลูกฮะ
ลูกชาไข่มุก
อะไรนะ
ลูกชาไข่มุก
อ๋อ ลูกชาไข่มุก โอเค โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน วันที่สิบสอง